มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดยน้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม น้ำพริกเผาไทยแท้ ตราอร่อยดี อร่อยถึงรสไทยแท้ อร่อยทุกเมนูท้าให้คุณลอง ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี ครับท่านผู้ชมครับช่วงก๊วนชวนหิววันนี้แหมเราอยู่ที่ข้างๆห้างโรบินสันบางรักนะครับจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งครับที่เปิดมาเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับที่ใครๆที่ชอบกินหอยนะครับบอกได้เลยต้องมาที่ร้านนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่ง
ขายหอยอย่างเดียว
<laughs> ชื่อว่าร้านทิพย์ครับหอยทอดภูเขาไฟ
อ่ะ
จะภูเขาไฟยังไงต้องมาเจอกับคนที่ดูแลสูตรของร้านทิพย์ครับเฮียตงครับสวัสดีครับ
เฮียต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียตงครับร้านนี้นี่เปิดมากี่ปีแล้วเอ่ย
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เมนูที่เวลาใครๆมาที่ร้านทิพย์หอยทอดภูเขาไฟเนี่ยที่ต้องสั่งเลยแล้วก็มาแล้วไม่สั่งนี่อารมณ์เสียเลยคืออะไรเฮียตง
มีหอยแมลงภู่ราดหอยนางรม
อ่า
หรือหอยทับหอย
เฮ้ย
หอยครับหอย
ก็เรียกว่าเป็นเมนูดังของที่นี่นะหอยทับหอยนะครับเมนูต่อไปที่เฮียตงยินดีนำเสนอนี่คืออะไร
ครับ
ข้าวไข่เจียวหอยนางรมข้าวไข่เจียวแมลงภู่
นี่จานนี้เลย
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
อ่าสามข้าวนะ
หอยนางรมทอด
ต่อจากออหลัวเสร็จแล้วก็ต้องมาออส่วนแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ โอ้โห
เป็นยังไงออส่วนของร้านเรา
ออส่วนนี้คนรุ่นเก่าๆเนี่ยชอบกิน
ใช่
ในนี้เด็กสมัยใหม่ก็ชอบกินแล้ว
ใช่
นิ่มๆนุ่มๆ
ไปอีกหนึ่งเมนูดีกว่าฝั่งนู้นนะครับ
หอยแมลงภู่ทอด
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียตงนะครับขอบคุณมากครับผมพวกเราสามคนขออนุญาตซอยอาหารของร้านเฮียให้เต็มอิ่มเลยนะครับ
จะมาชิม
ครับเชิญเลยครับ
อ่า
เร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสู่
ออส่วนกันเลย โอ้โห หอยนี่นี่อวบอันมากที่น่าสนใจคือแป้งแป้งของเขานุ่มมากกินเข้าไปเคี้ยวสนุกปากเลยหอย
อันนี้หอยทับหอยครับ
เป็นไงหอยทับหอย
อืมหอยนางรมอร่อย
อ่า
ไข่เจียวหอยนางรม
เออ
ไข่ปูปูเลย
เป็นไง
อร่อยจริง
อ่ะ
เขาทอดมาปูไข่ปูแล้วก็ กินคู่กับหอย
โอ้โห
หอยนางรมเนี่ย
เจ๋งไม่เจ๋งอ่ะเฮียตรงขายแต่หอยอย่างเดียวอ่ะเฮีย
ที่สำคัญครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาลองชิมดูด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อืม
ว่าแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกินกันเลยดีกว่า
โอเค
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกัน
โอ้โห
อิ่มอิ่มอิ่ม
ทิพหอยทอดภูเขาไฟบางรัก
ภูเขาไฟ ฝีมือเฮียตง
จริงๆอ่า
มาชิมให้ได้นะครับแหมเสียดายวันนี้ก๊วนชวนเที่ยวของเราเที่ยวกันสนุกสนานกินกันแบบแหมลืมอ้วนไปเลยนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสนุกสนานแล้วนอกจากนั้นนะครับเสียดายเวลามันหมดนะ
อ่ะ
น่าจะขอกันสักสองชั่วโมงในรายการเรา
จะดีเลย
เอาละครับเวลาของเราครับก๊วนชวนเที่ยวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแต่ก่อนจะจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับ
ครับ ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับ
เสื้อสวยๆที่เฮียสงใส่จากอีโก้สปอร์ตน้ำพริกเผาไทยแท้อร่อยดีครับ
น้ำดื่มสยามครับ
แล้วก็ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
อ่า
ปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งของพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองนะใครชอบกินอาหารแต้จิ๋วไปกินให้ได้ทั้งสองสาขาเลยวันนี้เสียดายเวลาหมดหมดเวลาพวกเราสามคนเที่ยวสนุกกินอิ่มละลาไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กับก๊วนชวนเที่ยว